ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เมื่อคืนนี้ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามกลุ่ม E กลุ่ม F มีเรื่องราวให้ ต้องพูดถึงมากมายนะครับ แต่ไฮไลท์ก็ต้องบอกว่า อยู่ที่ ทีมชาติญี่ปุ่น พลิกเอาชนะทีมชาติสเปนไปได้อย่างสุดสนุกนะครับ สองประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์กลุ่ม นะครับ ถีบหัวทีมชาติเยอรมันซึ่งแม้จะชนะทีมชาติคอสตาริกาไปได้ถึงสี่ประตูต่อสองก็ตามนะครับ มันก็ไม่เพียงพอที่จะ เข้าไปสู่รอบต่อไปได้มีสี่แต้มเท่ากับทีมชาติสเปนแต่ว่า สเปนก็ตุนไปเยอะนะหกประตูต่อ หกเจ็ด ประตูเตะกับคอสตาริกานะครับก็ตกรอบไปเป็นครั้งที่สอง ติดต่อกันแล้วนะครับทีมชาติเยอรมัน ญี่ปุ่นเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ ถือว่า เซอร์ไพรส์ big surprise โคตรจะเซอร์ไพรส์ มันอารมณ์มันเหมือนคว้าแชมป์โลกอ่ะใครจะไปคิดว่าในกลุ่มที่มีเยอรมันกับสเปนและญี่ปุ่นคว่ำเยอรมันคว่ำสเปนไปได้ <laughs> ต้องเป็นประวัติศาสตร์ของ ญี่ปุ่นแล้วนะครับทีมชาติญี่ปุ่นต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ สามารถชนะ แชมป์ แชมป์โลกนะครับ <laughs> ญี่ปุ่นเยอรมันไอ้ต้น สเปนเยอรมันนี่คือแชมป์โลกนะครับดีกรีอดีตแชมป์โลกนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ต้องต้องบอกว่ามันเป็นเกียรติประวัติ ผมว่าอารมณ์ของคนญี่ปุ่นเอง เมื่อคืนนี้มันเหมือนกับ การคว้าแชมป์โลกเลยนะครับแม้ว่าหลังจากนี้จะไปได้ไม่ไปถึงไหนก็ไม่ไม่ ก็อาจจะอ่ะละมันก็เป็นกำไรแหละหลังจากนี้นะครับแต่ว่ามันเหมือนได้รับโทรฟี่แล้วจาก หัวจิตหัวใจที่เล่นกัน ได้ดีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ในความที่เป็น ทีมจากโซนเอเชียแล้วก็แน่ ก็ถือว่ากู้หน้าให้กับทีม เอเชียเราได้อย่าง หมดจดนะครับใครจะมาปรามาสไม่ได้แล้วทีมจากเอเชียยุคหลังจากนี้นะครับ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่ง ช่วง สี่ทุ่มนะครับนี่ก็มีรายการช็อกโลกอีกเหมือนกันนะครับ เบลเยียมก็นะ โอ้ ใครจะไปนึกว่าเบลเยียม จะพลาดท่า ตกรอบ นะครับ คือคือ คือ เราเห็นทีมโมร็อกโกเล่นนี่ เราก็ เอาละวะส่งมาแล้ว นะครับ สุดท้าย ก็กลายเป็นโมร็อกโกนั่นแหละ <laughs> ที่คว้าแชมป์กลุ่ม <laughs> นะครับ เหมือนญี่ปุ่นเลยอารมณ์นั้นเลยนะครับ ตัวแทนจาก แอฟริกา สามารถเบียดเอาตัวแทนจากยุโรปไปได้นะครับ ทั้งโครเอเชียทั้งเบลเยียมนะครับ โมร็อกโกเป็นแชมป์กลุ่ม ก็จะไขว้มาพบกับทีมชาติ สเปนนะครับ ส่วน โครเอเชียนะครับก็ซึ่งเป็นเข้าเป็นที่สองของกลุ่มก็จะมาพบกับ แชมป์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ถ้าดูตามโผแล้วต้องบอกว่า โครเอเชียก็ เป็นทีมแกร่ง อีกทีมหนึ่งนะครับ เพราะว่าดีกรีรองแชมป์คือนี่คือคู่ชิงชนะเลิศเลยนะครับ กับฝรั่งเศสเมื่อสี่ปีที่แล้วทีมชาติโครเอเชียเพราะฉะนั้น ก็เป็นงานยากอยู่เหมือนกันแต่มาถึงตอนนี้แล้วไม่มีใครกลัวใครทั้งสิ้นแล้วนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทีมชาติญี่ปุ่นต่อไปนะครับผมเพราะว่า ถือว่าได้ใจ ไม่ใช่เฉพาะแฟนญี่ปุ่นไม่ใช่เฉพาะแฟนเอเชียผมว่านะแฟนบอลทั่วโลกเห็นแล้วว่า คุณภาพหัวจิตหัวใจของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ต้องนับถือต้องคารวะนะครับ ส่วนคืนนี้ ไม่มีอะไร ต้องไปสนใจแล้วนอกจาก ทุ่มเทจิตใจเชียร์ทีมชาติเกาหลีใต้คืนนี้จะแข่งกับโปรตุเกสซึ่งลอยตัวไปแล้วนะครับบางทีอาจจะเป็นงานเบาสำหรับเกาหลีใต้ก็ได้นะครับเพราะว่า โปรตุเกสเขาลอยตัวไปแล้วเข้ารอบไปแล้วอาจจะมีรายการ rotation นะครับซึ่งก็เหมือนกับทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อวานซืนนี่แหละนะก็หวังว่า จะเป็นโอกาสให้เอาเกาหลีใต้นะครับ ในขณะที่ ทีมชาติบราซิลซึ่งก็ลอยตัวไปแล้วเจอกับแคเมรูนก็คงไม่มีอะไรในในนัดนัดดึกคู่ดึกนะครับ สุก็ไฮไลท์มันก็คงจะอยู่คู่อย่างกาหน้าอย่างนี้แหละนะครับหรือไม่ก็พวกสวิตเซอร์แลนด์อย่างนี้แหละนะครับว่า จะเบียด เข้ารอบ สิบหกทีมสุดท้ายได้หรือเปล่าคืนนี้ไม่ต้องดูอะไรทั้งสิ้นดูเกาหลีใต้โปรตุเกสเป็นคู่เอกนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าจะมีทีมเอเชีย ทีมที่สาม เข้าไปรอบสิบหกทีมสุดท้ายได้หรือไม่ น่าสนใจมากนะครับถือว่า ทีมจากเอเชียปีนี้ถ้าสมมุติว่านะครับ เกาหลีใต้สามารถ ผ่านเข้าไปเล่นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนั่นหมายความว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับทีมจากเอเชียหลังจากที่ออสเตรเลีย และญี่ปุ่นเข้าไปรอ รอบน็อกเอาท์แล้วนะครับ เชียร์เกาหลีใต้ครับคืนนี้ ยินดีได้พบกันนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ